สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม แต่ถ้าหากท่านผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมษ คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วย ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ จะมีดวงดาวหลายดวงที่โคจรเข้ามุมอับกับดวงชะตาของท่าน ดาวพระราหูเองก็โคจรหลบมุมกดทับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษแล้ว จะเป็นอย่างไร เรามารับชมรับฟังกัน ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษได้โคจรอยู่ในภพปัตตนิ โดยโคจรได้ตำแหน่งประร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่โคจรได้ตำแหน่งนิจและเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวประจำตัวของท่าน ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษที่อยู่ใกล้ชิดกับคนอายุน้อยกว่า บุตรบริวาร ลูกหลานของท่าน อาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตของท่าน อาจเข้ามาสร้างความวุ่นวาย ให้ท่านต้องปวดหัว ปวดตับ ประกอบกับท่านเองจะใจอ่อน คิดถึงเรื่องแต่ของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตนเองในด้านดีคือท่านจะรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ ในด้านดีด้านหนึ่งคือท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม ได้รับความร่วมมือที่ดีเข้ามาจากคนที่ท่านใกล้ชิดด้วย ท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็คงอยากจะมีความรัก อยากจะมีคนรักกับเขาบ้างในช่วงนี้ ดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีเมษ และยังโคจรวิกลคติ ถอยหลังพักองศาอยู่ ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นอาจจะมีการได้เดินทางไกล เดินทางบ่อย เดินทางไปต่างประเทศ ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทำอะไรก็ได้รับความสะดวกสบายอยู่บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่บนหลักของความถูกต้อง ความดีงาม เพราะดาวพระพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวแห่งคุณธรรม ความดีความยุติธรรมด้วย หากท่านทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจได้รับผลเสียหาย เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นเดียวกัน บางท่านก็ได้รับความกดดันเข้ามาในชีวิต เหมือนไม่มีอิสระ ทำอะไรก็มีคนมาคอยจ้องจับผิด มีมารมาผจญ เจอคนคอยอิจฉาริษยาเจอคู่แข่ง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ถึงอย่างไรการที่ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ที่ทับจุดเกิดของท่านแบบนี้ ได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยด้วยนั่นก็คือกมุตเกณฑ์นะคะทำให้เรื่องร้ายๆต่างๆนะคะจากหนักจะเบาลงได้แต่ถ้าเรื่องนั้นเกิดจากการที่ท่านทำผิดทำนองคองธรรมดาวพระพฤหัสบดีก็ช่วยท่านไม่ได้เช่นเดียวกันดีไม่ดีก็ซ้ำเติมท่านไปด้วยดาวพระพุธที่โคจรอยู่ในภพมรณะแบบนี้และมีดาวพระเกตนะคะโคจรอยู่ในภพสหัชชะโยกหน้าจุดเกิดของท่านทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเองนั้นต้องระวังในเรื่องของการเดินทางหลีกเลี่ยงการเดินทางหรือสัญจรทางน้ำการพูดการเจรจาอาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้อุปกรณ์สื่อสารต่างๆอาจเกิดการชำรุดเสียหายลวนดีไม่ดีสูญหายด้วยรวมถึงเอกสารนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างทำให้ท่านหงุดหงิดใจบ้างเล็กน้อยด้วยทางด้านการเงินในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพระศุกร์คือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีเมษได้โคจรอยู่ในภพปุตตะทำให้ในเดือนนี้นะคะทั้งเดือนเลยชาวลัคนาราศีเมษจะมีหัวการค้าคิดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนให้มีรายได้เพิ่มเติมงอกเงยขึ้นมามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีไอเดียบรรเจิดด้วยโดยเฉพาะท่านใดที่มีรายได้มาจากพวกสินค้ากระแสสินค้าวัยรุ่นหรือเกี่ยวกับเด็กความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะหรือความสวยความงามการเสริมสวยก็ได้หรือทำงานเกี่ยวกับเด็กๆทำงานกับคนอายุน้อยกว่านะคะทำงานเนอร์เซอรี่รับเลี้ยงเด็กเป็นครูอนุบาลสอนเด็กๆอะไรทำนองนี้นะคะในอีกด้านหนึ่งนะคะมีดาวคู่ศัตรูคือดาวพระเสาร์ที่โคจรส่งกระแสปะทะกับดาวการเงินของท่านนั่นคือดาวพระศุกร์ทำให้ท่านเองอาจจะมีอุปสรรคในการได้มาซึ่งการเงินอาจได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยบ้างหรือได้มาก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นท่านก็จะหมดเงินไปกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านก็ได้หรือใช้จ่ายไปกับความอยากมีอยากได้ความฟุ่มเฟือยของตนเองใช้ไปกับการเสี่ยงโชคใช้ไปกับการบันเทิงเริงใจความอยากมีอยากได้เหมือนเด็กๆที่อยากได้ของนะคะและใช้ไปกับบุตรหลานบริวารคนอายุน้อยกว่าของท่านในวันที่สามนะคะพฤศจิกายนดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าภพอริโดยโคจรได้ตำแหน่งนิจในวันที่สี่นะคะพฤศจิกายนดาวพระเกตจะโคจรเข้าพบกับดุมพระทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษต้องวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีๆการเงินรายได้อาจจะมีปัญหาสะดุดติดขัดล่าช้า ได้ไม่ครบเสียค่าปรับค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยท่านใดต้องหมุนเงินอาจจะหมุนเงินไม่ทันหรือได้เงินมาก็มีค่าใช้จ่ายมีใบทวงหนี้แจ้งหนี้เข้ามาเรียกเก็บเก็บเงินไม่อยู่ระวังทรัพย์สินมีค่าสูญหายเสียหายถูกขโมยไม่เหมาะกับการที่ท่านจะลงทุนทำอะไรใหญ่โตมากนักให้วางแผนไปก่อนจะดีที่สุดการซื้อของมีค่ามีราคาในช่วงนี้ ต้องดูร้านให้ดีดูเครดิตพ่อค้าแม่ค้าให้ดีอาจได้ของมีตำหนิเกิดขึ้นและยังไม่ใช่ช่วงที่จะมีภาระหนี้สินหรือไปสร้างหนี้นะคะยิ่งท่านใดที่มีเจ้าหนี้ลูกหนี้แบบนี้นะระวังลูกหนี้จะหนีหน้าด้วยนะหรือหายหน้าหายตาไปหรือว่า อาจจะแบบว่าจ่ายเงินท่านไม่ครบก็ได้หรือมีข้ออ้างต่างๆนานาเกิดขึ้นและแถมช่วงนี้ได้เงินมาก็มีคนอื่นมาช่วยใช้จ่ายด้วยหรือหมดเงินไปกับเรื่องของคนอื่นนั่นเองในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนดาวพระอังคารจะโคจรเข้าภพมรณะโดยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าภพมรณะเป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการเริ่มต้นลงทุนทำอะไรด้วยประการทั้งปวงทำเท่าที่มีไปก่อนจะดีที่สุดรวมถึงตัวท่านเองต้องระวังในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีสภาวะโรคเก่ากำเริบนะคะระวังของมีคมสัตว์มีเขี้ยวระวังอุบัติเหตุที่มาจากน้ำอย่าไปในที่ที่มีน้ำอย่าขับรถบริเวณที่มีน้ำระวังถนนลื่นระวังลื่นในห้องน้ำด้วยช่วงนี้ท่านเองอาจจะติดหงุดหงิดใจเกี้ยวกาดนะคะโมโหง่ายตัดสินใจเด็ดขาดเกินไประวังจะเสียหายได้ทำอะไรควรมีที่ปรึกษาในช่วงนี้ระวังเรื่องชื่อเสียงเครดิตอาจจะมีปัญหาการต่อรองเจรจาดูจะเสียเปรียบอยู่บ้างทางด้านการงานในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษจะเริ่มมีการขับเคลื่อนเดินหน้าหลังจากที่ล่าช้าติดขัดมีปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายลงไปบ้างโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกต่างประเทศต่างชาติการทำนำเข้าส่งออกการพูดการเจรจาการเดินทางบ่อยๆหรือทำงานเป็นเซลล์นะคะทำงานพวก Delivery แบบนี้ดีนะอาจจะมีการปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปแบบงานใหม่เพื่อให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นทางด้านอาชีพนะคะการค้าการขายท่านต้องงัดกลยุทธ์ทางการตลาดมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจเกิดขึ้นและถ้าขายสินค้าล็อตใหญ่ยากท่านลองปรับให้เล็กลงปรับขนาดให้เล็กลงดูจะขายง่ายมากยิ่งขึ้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอาจจะเจอลูกค้าที่เรื่องเยอะจุกจิกเรื่องมากถ้าเป็นลูกค้านะคะ ที่มาจากออนไลน์หรือมาจากต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจะค่อนข้างดีหรือเป็นลูกค้าขาจรเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพศุภะโดยโคจรได้ตำแหน่งประทำให้ช่วงนี้เรื่องการติดต่อพูดคุยเจรจาดูจะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีแต่เรื่องใดที่ท่านทำไม่ได้อย่ารับปากเด็ดขาดทางด้านความรักคนโสดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีเมษจะเริ่มต้นความรักอาจเจอคนไม่ตรงปกก็ได้ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะระวังเรื่องของการทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ขอให้ค่อยๆประคับประคองกันไปหนักนิดเบาหน่อยก็ถือว่าอย่าได้ใส่ใจนะบางท่านคู่ครองคนรักก็มีปัญหานำปัญหานำความหนักใจมาให้ท่านรู้สึกอึดอัดใจหรือนำปัญหามาให้ท่านต้องแก้ไขอยู่บ้างและอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลยไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ